ครับสวัสดีครับผมบุญกิจปิติครับ ผู้สื่อข่าวจากสยามนิวส์ลำพูนแล้วก็เป็น ประชาสัมพันธ์อสมนะครับวันนี้ก็เป็นการจากไปนะครับ ร่วมงานขาวดำนะครับและบุก นะครับของพ่อของคุณพ่อทวีชัยชนะนะครับซึ่งเป็นอสม นะครับ บรรดาอสมทั้งสิบสามหมู่บ้านวันนี้ครับก็ได้มาร่วมงานกัน และได้ไว้อาลัยครับและก็ได้ร้องเพลงมาร์ชอสมนะครับ สวัสดีครับ
ตัวแทนของ คณะเจ้าหน้าที่รพสตนะเจ้า แล้วก็ตัวแทนของอสมตำบลเหล่ายาวนะเจ้าในการที่เราจะมา ไว้อาลัยให้กับอสม ทวีชัยชนะนะเจ้า อสมทวีชัยชนะเกิดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า นะเจ้า อายุ หกสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน ในวันพรุ่งนี้อสมทวีก็จะอายุครบ หกสิบสี่ ปีเนาะ เริ่มปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนะเจ้าเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปี เคยได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติอสม สิบ ปีและ ยี่สิบ ปี ด้วยความที่อสมทวีชัยชนะเป็นบุคคลที่มีความขยันขันแข็ง มีระเบียบวินัยเป็นคนดี มีความเสียสละชอบช่วยเหลือสังคม และปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขด้วยจิตสาธารณะ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและส่วนรวม ในนามของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตำบลเหล่ายาวและชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลเหล่ายาวขอเชิดชูเกียรติความเสียสละ การทำงานหนักเพื่อส่วนรวม และความดีที่สั่งสมมา ขอให้ดวงวิญญาณของอสมทวีชัยชนะ ไปสู่สุคติภพ ความดีที่ท่านทำไว้จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป
ให้รุ่งเรือง ทำใจอะไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจผัดไทยคุณชื่อ อสมขอชูสู่เมือง เข้าใจเรื่องเรื่องของการปฐมพยาบาล เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร ทำด้วยจิตกุศลเพื่อปวงชนเพื่อเป็นทาน อสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานของงานให้คนไทย ทุกคนไทยสุขภาพดีทั่วกัน ย่อ งานต่อต้านโรคภัย อสม ขอรุ่งจิตใจ ช่วยเหลือคนไทยคนไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายขอชนทั่วเมืองเข้าใจในเรื่อง คนการของพยาบาล อสมหมายมั่นสร้างสร้างสังคมไทย พวกเราอสม ให้คนไทย ทุกคนสิ่งไทยสุขภาพดีทั่วกันเถิด
จบการนำเสนอข่าว สำนักข่าวสยามนิวส์